สังเกตที่ภาพนี่ฮะเบียดนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือคลิปวิดีโอขณะที่ว่าเกิดอุบัติเหตุรถกระบะ ขับปาดหน้าเบียดรถจักรยานยนต์สามแม่ลูกล้มครับ ที่บริเวณหน้าปั๊มน้ำมันบางจากถนนสายบุรีรัมย์ประโคนชัย ที่ตำบล Esan อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับทำให้สามแม่ลูกได้รับบาดเจ็บครับ โดยกล้องวงจรปิดของปั๊มน้ำมันดังกล่าวสามารถบันทึกภาพอุบัติเหตุไปได้อย่างชัดเจนครับ ในคลิปเนี่ยจะเห็นว่ารถยนต์กระบะได้ขับตีคู่กับรถจักรยานยนต์ แต่ว่าพอถึงหน้าปั๊มรถกระบะเนี่ยก็เลี้ยวปาดหน้าเบียดรถจักรยานยนต์ซึ่งก็จะขับไปทางตรง จนทำให้รถจักรยานยนต์เสียหลักล้มกระแทกกับพื้นอย่างแรง จากนั้นนะครับคนขับรถยนต์กระบะที่ว่าสวมเสื้อสีส้มเนี่ยน่าจะอายุประมาณ หกสิบ ถึง เจ็ดสิบ ปีครับลงมาจากรถมายืนดูแต่กลับไม่ยอมช่วยเหลือ หรือว่าถามอาการผู้บาดเจ็บมีเพียงพนักงานในปั๊มเนี่ยวิ่งเข้ามาช่วยเหลือผู้บาดเจ็บทั้งสาม แล้วก็โทรแจ้งตำรวจมาตรวจสอบรวมถึงกู้ภัยนะครับให้มาช่วยนำส่งโรงพยาบาลด้วยนะครับ
ทีนี้มันมีช่วงเวลาชุลมุนนะคะที่กำลังจะช่วยเหลือคนเจ็บอยู่ปรากฏว่าจู่ๆคนขับรถกระบะก็เดินขึ้นรถทำเหมือนเนียนๆไปเข้าห้องน้ำในปั๊มน้ำมันก่อนจะขับรถหลบหนีไปเลยนะคะทำเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นปล่อยคนเจ็บทิ้งเอาไว้แบบนั้นพนักงานปั๊มน้ำมันก็นำคลิปเหตุการณ์ไปโพสต์ลงในสื่อสังคมออนไลน์ให้ช่วยกันติดตามหารถกระบะคันก่อเหตุมารับผิดชอบนะคะมีคนไปแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากส่วนใหญ่ต่างก็ประณามคนขับรถกระบะแล้วค่ะแล้วก็อยากจะให้ตำรวจเร่งรัดติดตามคนขับรถคันนี้ เห็นทั้งรถทะเบียนรถแล้วก็เดี๋ยวคนขับรถลงมาก็เห็นชัดเจนว่าเป็นใครนะคะให้ติดตามตัวมาดำเนินคดีอย่างเร่งด่วนเลยค่ะ
ครับแล้วจากการที่มีการตรวจสอบนะฮะสอบถามนางสาวพระคินี ผู้เสียหายเนี่ยเขาเล่าว่าขณะเกิดเหตุเนี่ยนะฮะ กำลังจะไปส่งลูกสาวครับสองคนซึ่งเรียนอยู่ชั้นม สาม แล้วก็ม ห้า ที่โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ตอนนี้คือว่ารู้สึกโกรธและก็เสียใจเพราะว่าตนเนี่ยก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว อาชีพคือรับจ้างทั่วไปครับ หลังจากที่ว่าโควิด สิบเก้า ระบาดไม่ค่อยมีคนจ้าง วันนั้นคือว่าตั้งใจนำเงินที่เก็บสะสมไว้เป็นค่าเทอมให้ลูก สี่พันห้าร้อย บาท จะเอาไปจ่ายค่าเทอมให้กับลูกแต่ว่าก็ไม่ได้จ่ายนะครับกลับต้องไปจ่ายค่ารักษาตัวเองและลูกแทน และกลัวว่าถ้าเกิดว่าจ่ายไม่ทันเนี่ยลูกจะหมดสิทธิสอบด้วย อยากฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับช่วยเร่งติดตามตัวคนขับมารับผิดชอบด้วยนะครับเอาไปฟังเสียงเขาครับ
ก็คือว่าก็ฝากบอกพี่ตำรวจแหละว่าช่วย ตามตัวมาช่วย อย่างน้อยๆก็ได้ค่าเทอมแล้วค่าซ่อมรถ คืนแล้ว แม่ก็ขามือบวมงอไม่ได้เลย เอาน้ำแข็งประคบ อ้าว
อยากจะฝากอะไรถึงเขาบ้างตอนนี้
บอกว่าช่วยมารับผิดชอบค่าเทอมลูกสาวหน่อย <laughs> แล้วแม่ตกงานด้วย
เงินก็หมดแล้ว
หมดแล้ว
พนักงานปั๊มน้ำมันนางสาวสุรีรัตน์พลอยเพชร คนที่เป็นคนโพสต์คลิปภาพเนี่ยนะคะ บอกว่าสงสารทั้งสามแม่ลูกที่ถูกรถกระบะชนแล้วก็หนีไป โดยเฉพาะลูกสาวคนเล็กเนี่ยค่ะ พออยู่ในเหตุการณ์ก็คือยืนร้องไห้อยู่ตลอด ซึ่งตัวพนักงานปั๊มน้ำมันบอกว่าไม่คิดว่าคนขับรถกระบะจะไม่ช่วย แล้วก็หนีไปแบบนี้นะคะทำไมต้องขับหนีเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น อันนี้ทางฝั่งของผู้เห็นเหตุการณ์เขาก็ตั้งคำถามด้วย อยากจะฝากให้กลับมารับผิดชอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็ดูแลเรื่องของค่ารักษาพยาบาลให้กับผู้บาดเจ็บด้วยค่ะ
โอ้โห